สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ช่วงเย็นของวันที่ 6 สิงหาคมกันดีก่อนครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ จิ้งจอกลงตลาดซื้อขายนักเตะหาเซ็นเตอร์หน้าใหม่เตรียมไว้เลย โดยงานนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้เตรียมลงตลาดนักเตะเพื่อมองหาเซ็นเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่หลังจากทางเวสลีย์โฟฟาน่าบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวซึ่งกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกน่องแตกจากเกมอุ่นเครื่องกับทางบียาร์เรอัลนัดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยสโมสรยืนยันว่าแข้งวัย10 ปีรายนี้ต้องพักรักษาตัวยาวหลายเดือนเลยทีเดียว ส่งผลให้นะผมนัดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทางสกายสปอร์ตนั้นรายงานมาว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินเตรียมลงสนามหากองหลังตัวกลางรายใหม่ซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นการหานักเตะที่พร้อมจะย้ายทีมแบบยืมตัวในครั้งนี้ โดยทางเบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์ออกมาแย้มเช่นกันมาว่าทีมกำลังจะพิจารณาในเรื่องนั้นเพราะนอกจากทางโฟฟาน่าที่พักยาวไปแล้วตอนนี้ทีมยังกังวลใจเรื่องความฟิตของจอห์นนี่อีแวน ที่อาจจะพลาดลงสนามช่วงเปิดฤดูกาลในสัปดาห์หน้าก็เป็นได้ สำหรับทางเลสเตอร์นั้นยังคงมีเวลาในการดำเนินการส่วนนี้ซึ่งในรายงานของสื่อดังอังกฤษนั้นไม่ได้เจาะจงรายชื่อนักเตะที่เป็นเป้าหมายอย่างชัดเจนจนออกมาแต่อย่างใดนะซึ่งการเสียโฟฟาน่าไปก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายในระยะยาวอย่างแน่นอนเพราะซีซั่นที่ผ่านมาแข้งชาวฝรั่งเศสลงไปเล่นทั้งหมด 38 เกมจากทุกรายการพร้อมมีผลงานที่ยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมมากมายเลยทีเดียว บีร็อดเปิดอกถึงอนาคตเจมส์ แมดดิสันหลังถูกโยงหนักอาร์เซนอลเลยนะ โดยงานนี้ทางแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์เปิดอกถึงอนาคตของเจมส์ แมดดิสันจอมทัพของทางจิ้งจอกสยามสีน้ำเงินหลังมิดฟิลด์วัย10 ปีรายนี้ตกเป็นข่าวในตลาดซื้อขายนักเตะโยงกับสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลเพื่อนร่วมศึกฟุตบอลภารกิจแบบหนาหูโดยงานนี้ไอ้ปืนใหญ่ยังคงอยู่ในตลาดนักเตะและควานหาตัวแทนของเมซุต เออร์ซิลอย่างต่อเนื่องแม้ว่าพวกเขาจะมอบหมายเลข10ให้กับวันเดอร์คิดลูกหม้ออย่างทางเอมิล สมิธโปรก็ตามที โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าพวกเขาพยายามจะซิลตัวมาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางทีมชาตินอร์เวย์วัย2 ปีของมาดริดหลังจากที่ทีมของมิเคลอาร์เตต้าเคยใช้งานแข้งนอร์วีเจียนรายนี้มาแล้วเมื่อครึ่งฤดูกาลหลัง ในช่วงฤดูกาลที่แล้วภายใต้สัญญายืมตัวทว่าจนแล้วจนรอดนะฮะดีลของโอเดการ์ดนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจนได้และกลายเป็นเมดิสันที่กลายเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของอาร์เซนอลแทนทันที เดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมเชื่อเลยว่าเขายังอยู่กับทีมต่อไปนะ เขายังทำงานหนักในสนามซ้อมเห็นชัดเจนเลยว่าข่าวลือและการคาดการณ์เรื่องการย้ายสโมสรในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลเกิดขึ้นเป็นปกติเขายังเป็นคนหรือว่าเป็นสมาชิกคนสำคัญในทีมของเราและหวังว่าปีนี้เขาจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักเตะระดับท็อปได้อย่างที่เขามีศักยภาพในตัวของเขาณเวลานี้ สรายุทธชัยคำดีเผยถึงเคสโฟฟาน่าที่เจ็บหนักจ้วกคนเสียบทำร้ายคนวงการเดียวกันนะ โดยเงินที่ทางสรายุทธชัยคำดีนะฮะอดีตหัวหอกชื่อดังของทีมชาติไทยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเคสที่เวสลีย์โฟฟาน่าบาดเจ็บหนักจ้วกคนเสียบทำร้ายคนในวงการเดียวกัน โดยกันที่ทางโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีตำนานหัวหอกชื่อดังทีมช้างศึกทีมชาติไทยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเคสที่เวสลีย์โฟฟาน่าปราการหลังชาวฝรั่งเศสของทางจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษที่บาดเจ็บหนักจากเกมอุ่นเครื่องพร้อมจ้วกยับคนเสียบทำร้ายคนในวงการเดียวกัน โดยงานนี้เกมดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนวันพุธที่ 4 สิงหาคมเปิดรัง King Power Stadium เฉือนชนะเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอันทีมแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยสกอร์ 3-2 ในเกมอุ่นเครื่องปรีซันโดยช่วงครึ่งหลังเนี่ยโฟร์นันโด นิโย โรดริเกสดาวยิงของทีมสเปนพุ่งเข้าเสียบหนักใส่เวสลีย์โฟฟาน่าจะทำให้ขาซ้ายบิดแบบผิดรูปเลยและจะต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนกันเลยทีเดียวโดยล่าสุดโจ้ห้าหลาสรยุทธชัยคำดีออกมาแสดงความคิดเห็นมาว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสอนนักฟุตบอลที่เคยเล่นอยู่กับทางผมตลอดเลยว่าห้ามสไลด์เข้าบอลเพราะการสไลด์มันคือการทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันทางอ้อมและคนที่เจ็บหนักๆส่วนใหญ่มาจากเหตุการณ์แบบนี้ทางนั้นซึ่งผมเกลียดเรื่องแบบนี้มากเลยนะและมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการสไลด์เข้าบอลพรวดพลาดแบบนี้เวลาเล่นจริงในสนามยอมแพ้ซะดีกว่าจะทำร้ายคนในวงการเดียวกันซะอีกนะ โรเจอร์มาแล้วอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางโฟฟาน่า โดยเบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผยถึงอาการบาดเจ็บของเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งหลังได้รับการตรวจเช็คจากแพทย์อย่างละเอียดแล้วพร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บตัวหลักรายอื่นที่ยังไม่ได้ลงเล่นในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมา โดยกองหลังดาวรุ่งโดนผู้เล่นบียาร์เรอันนั้นเข้าสกัดอย่างหนักในเกมอุ่นเครื่องและสุดท้ายล่าสุดจนทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปทันทีซึ่งโรเจอร์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าคนนี้ก่อนเกมพบกับทางแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้ โดยเขาได้บอกว่ากระดูกน่องขาหักแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องเสียหายอย่างมากเพราะเขาคือคนสำคัญของทีมแต่เขาคนนี้จะกลับมาได้ผมขอชื่นชมการทำงานอย่างหนักของทีมแพทย์ที่ช่วยเขาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ทุกคนในสโมสรแห่งนี้เป็นห่วงและขอส่งกำลังใจให้กับเขาณวินาทีนี้ เขาจะเข้ารับการตรวจแบบละเอียดกันอีกครั้งและหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าเขาจะต้องพักนานแค่ไหนแต่ที่แน่คือมันเป็นอาการเจ็บที่รุนแรงและเราทุกคนเป็นห่วงเขามากเลยนะในคืนนี้พวกเราหวังว่าเวสลีย์นั้นจะกลับมาได้และเราทุกคนจะคอยอยู่ข้างๆเขาเสมอนอกจากนี้ เทรนเนอร์ชาวไอร์แลนด์เหนือยังอัปเดตอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนอื่นๆก่อนเกมกับทางเรือใบสีฟ้าอีกด้วยนะ หลายคนที่ไม่ได้ลงเล่นในช่วงปรีซันยังไม่พร้อมโรเจอร์เสริมปาปี้เมนดี้ชอนนี่อีแวนและก็เจมส์จัสตินยังคงลงเล่นไม่ได้อย่างเจมส์นั้นกลับมาซ้อมแล้วแต่เขายังต้องรออีกสักพักใหญ่ส่วนทีโมธีคาสซันเย่กลับมาซ้อมแล้วเช่นกันและนั่นคือข่าวดีของเราแต่ทางทิโมธียังต้องใส่หน้ากากซ้อมหน่อยดังนั้นเขายังคงลงเล่นไม่ได้แต่ผมเนี่ยหวังว่าอีกไม่นานเขาจะพร้อมส่วนคนอื่นๆนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรโรเจอร์คนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ เฟอร์ดิโนกองหน้าบียาเรอันออกมาขอโทษหลังจากทางเล่นงานเวสลีย์ฟอฟาน่าของทางเลสเตอร์สะเดี้ยงเลย ทางเฟอร์ดิโนนี้กองหน้าบียาเรอันออกมาขอโทษทางเวสลีย์ฟอฟาน่าหลังเขาคนนี้ไปเสียบกองหลังเลสเตอร์เสียจนขาหักในเกมอุ่นเครื่องปรีซันวันพุธที่ผ่านมาโดยจิ้งจอกสยามนำไป 3-0 ในช่วงครึ่งหลังนะฮะที่สนาม King Power ซึ่งนีโน่ไวส์เบียร์รายนี้ท้าดวลด้วยกันไกลดุร้ายที่ขาซ้ายของฟอฟาน่าขณะที่กองหลังตรงกลางก็ไปเก็บบอลที่เส้นแบ่งครึ่งแล้วทำให้ชาวฝรั่งเศสรายนี้ทรุดลงไปกับพื้นด้วยความทุกข์ระทมหลังจากรักษาตัวในสนามมาระยะหนึ่งนะฮะโฟฟาน่าก็ถูกดึงออกจากสนามเพื่อปรบมือ และก็นำตัวส่งโรงพยาบาลในรถพยาบาลต่อไป โดดิโน่คนนี้ไม่ถูกลงโทษอย่างใดนะฮะสำหรับความท้าทายของเขาในครั้งนี้และเขาก็เดินตรงไปยังซุ้มม้านั่งสำรองที่มีเบรนดอน โรเจอร์นั้นยืนอยู่ตรงนั้นโดยเขาได้บอกว่าเขากำลังเขียนถึงคำขอโทษต่อสาธารณะ ที่เขาทำกับทางเวสลีย์โฟฟาน่าที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนัดเมื่อคืนนี้ที่ถิ่น King Power Stadium โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาในเวลาไม่นานอย่างนั้นที่โชคร้ายสิ่งที่เกิดขึ้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งมาว่าเขาจะได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วและก็สามารถกลับคืนสู่สนามได้โดยเร็วที่สุดเพื่อแสดงให้เห็นมาว่าเขาเป็นนักฟุตบอลระดับสูงที่สุดนะซึ่งตอนนี้ทางโรเจอร์นั้นกำลังตามล่าหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ขณะที่ทางโฟฟาน่านั้นก็เตรียมพร้อมสำหรับการเล่นอยู่นอกสนามต่อไป ซึ่งเขาได้บอกต่อไปว่าเราค่อนข้างจะเบาในพื้นที่นั้นฟิลิปเบนโควิชทำได้ดีในช่วงปรีซันและดานิเอลอามาตี้สามารถเล่นได้ดีที่นั่นแต่เรานั้นเบาและเราจะต้องดูมันอย่างแน่นอน แน่นอนว่ามีคนที่ระบุรายชื่อผู้เล่นบางส่วนที่เรานั้นจะพิจารณาและเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทางโฟฟาน่าเขาพูดบอกว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่น่ากลัวสำหรับเราและเราเสียใจอย่างเห็นได้ชัดเจนสำหรับเขาเพราะเขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยระดับท็อปดังนั้นเขาจะสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทีมของเรา และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ